สวัสดีครับ แป๊ะนอนดึกมาแล้วครับ วันนี้แป๊ะนอนดึกจะมารีวิวนะครับ ตัว Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะครับ อ่า ตัวนี้สีนี้นะครับ เทาดำนะครับ เป็นสี มีน้อยนะครับ หายากนะครับ รักษาง่ายนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดู รอบคันแล้วก็จะไปดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ
สำหรับคันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จของ Toyota รุ่นหนึ่งเลย เพราะว่าเขาปรับโฉมใหม่นะครับให้ใช้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายนอกไฟ แอล อี ดี Projector ไฟ แอล อี ดี Light Time Running Light นะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้า มีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เขาปรับใหม่ ตั้งแต่ตัวความปลอดภัยนะครับ เขาจะเพิ่มตรงที่จะมี เอ บี เอส นะครับระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ วี เอส ซี นะครับ ระบบการหมุนล้อฟรีเป็นต้นนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับนะครับ อี แปดห้า ได้นะครับ แล้วก็มี ซี เอ็น จี ด้วย แล้วก็ตัวที่จับนะครับ จะเพิ่มเป็นตัว เอ่อ เป็นแบบกริปไทนะครับ เสริมดีไซน์ด้วยแถบโครเมียม ตัวนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับ บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ ภายในคันนี้นะครับ จะมีเป็นสีดำกับสีครีมตัดกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้ารอบคันนะครับ มี แอร์แบ็ก นะครับ สองตัวนะครับ แอร์แบ็ก สองตัว ตัว พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังนะครับ เป็นหนังด้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับ สะดวก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะขัดหูขัดตาวัยรุ่นนิดนึงก็คือจะเป็นตัววิทยุนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบ แอล อี ดี ที่มันจะเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้เป็นวิทยุรุ่นเก่านะครับ แล้วก็มี ก็โดยรวมทั้งคันนะครับ ก็จะเป็นสีครีมตัดดำนะครับ ตัวคอนโซลก็จะเป็นหนัง แต่ว่าตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่สีครีมนะครับ ตัวนี้นั่งสบายมากนะครับ มีที่ใส่แก้ววางแก้วสองอันข้างหน้านะครับ คอนโซล ข้างหลังนั่งสบายนะครับ กว้างขวาง สำหรับใครที่สนใจอันติคันนี้นะครับ สามารถทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ใต้ที่คอมเมนต์นะครับ หรือในเพจได้เลย เราติดต่อกลับไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ